เหมือนว่า
มาดิมาชนแก้วไหม
แต่ก่อนมีไหมไม่ใส่จังไหม
ขอเข้ากล้องด้วยได้ไหม
พูดมาวันนี้ด้วยมาวิดีโอ
ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยนะ
วิดีโอ
พี่นายกับพี่ซ่อนพี่ซ่อนอยู่ล้านนา
อ่ามาชนค่ะ มาชนวิดีโอนะคะ
โอ้ยแล้วมาเบิ่งหน้าเฮาเนี่ย
อ้าววิดีโอเหรอ
วิดีโอ
ดีเลยนึกว่าถ่ายรูป
ว่า
ป้าน้อยหมดแล้วอ่ะ
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วพวกเจ้ากระยกกันไปป้าน้อยเบิร์ด
มัน
จ้า
แล้ว
มันอยู่
เอาอันยัดไปจิ้ม
อันนี้ของใคร
บ้านพี่นายมันอยู่มีคนอยู่อย่างเดียว
จิ้มบอกสติ
แต่กี่ไหน โอ้ยบ้านเราก็จีนายแล้วเดือนสิบเอ็ดเกี่ยว
มีสองแม่ลูกยังไม่กลับ
มาหอดแก้เธอเหี่ยวของมึงเลย
เข้าอ่ะ เกี่ยวเข้า
ขอบคุณค่ะ
ของมามันต้องหวัง
เดี๋ยวคุณไปตัดเอา
มาบักนาวบ่บักนาวพี่ตุ้มเป็นบ่บ่คือเลยปากนะพี่นุชมะนาวมะนาวหันมาอีก
ร้อยถั่วแมงสลิง
ไปแล้วปั่นนั่นนี่มาละ
น่ากินมาก
ถึงว่าอยาก
ในความเข้ามา
บ่มีบ่มีติ
พวกกินได้เด้อ
เอ๊ะเดี๋ยวสิไทย
ผมไม่ที่ท่าเอาแต่อาหารเด้อถ้าเอาผู้กินได้อ
แซ่บบ่ เอาทายทายเอากันสัน
มีแต่อาหารผู้มีผู้กินมาได้นะ
เอายิ้มสัน ยิ้ม
ข้ามข้ามเหี้ย โอ้ยออมนั้นมันเคยกิน
ด้วยน้อยหอมก็ได้อะไรหอมก็ได้
แต่อีหยังกับหัวสมองก็คือใส่อีหยังแน่มือเศร้าก็ได้หนูหนูครับฮะ
ข้าวผัด อืม แม่ค้าขายตำบักฮุง
เออ
เอาสิบบาท
มามามาเอาเพชรบอ
เอานัวๆใส่หมด
ใส่บอปูดอง นะ
คุณน้องด้วยใหญ่กว่า
เอาตำไปสิขุดไว้ไปสิกินเบิร์ดเอาฟักอันนี้ใส่เออใส่บักไม้หลายๆเนี่ยเขาบ่แซ่บเขาเป็นเหม็นประเด็ก
มึงในนั้นมันสุกแล้ว อันนี้หมู
เอารวมกันเฮ้ยเอาผู้อื่นขอผู้
เอามันหวานอยู่แล้ว
หมูหมูม้วน
อื่น
ตำหรือมะกอก
หมูสามชั้น เอาแม่ค้า
ไม่ใช่หมูหวานมะละกอหวาน
ได้ยินคนขึ้นมาเลย
แม่ค้าคนสวย
บักนาวใส่เหรอไป
ใส่แล้วใส่แล้วสีมาก่อนบ่มี
โอ้ยหอมห่วยห่วยเลย
นัวเลย
เออบ่มีหยังเลย
น่ากินมาก พี่ซาร่า
โอ้ยมีถั่วฝักยาวเนอะเออรู้เนี้ยถั่วฝักยาวมามีบ่มีผงชูรส
มันดูแน่นอนเนาะ
ครบ
มีปะ
เด้อ
เต้น
ตามต้มนี่
เออ
บ่มีผงชูรส
ขาดนู่นขาดนี่ก็เบิดเลยติ
ซีมึงดูเจ้า
ฮะ
แต่มันบ่มีผงชูรส
มันไก่บานบ่ค่อยบ่ได้อยู่นั่นนะเอาบักปลาร้าบักไม้ก็นัวแล้วล่ะปะ
ชิมชิม
ชิมเธอ
เอา
ยังไม่เห็นเลย
ดีไหมของหมูน้องเขาบ่มีติ
ชัดนี่ความเหมือน
กินได้อยู่ใช่ปะ
แซ่บบ่คะ
แต่ว่าเห็นในรูปมันผอมตลอด
ไป ก็ใส่จานเนาะ
แต่ว่าเห็นตัวแท้นี่
ไม่อยากกินใส่เฝ้ากินเฝ้าหนีเฮา
ก็พออวบอยู่
แซ่บเห็นไหม
ฮะเผ็ดมากใช่ไหมใส่อีกไหม ใส่เส้นอีกเหรอ
พี่ใส่พริกไปกี่เม็ด
โอ้ย
การใช่
อะ
การใส่ไปกี่เม็ด
ใส่หลายเม็ดอยู่จ้ะ
เจ็ดเม็ด
คุณน่ะ เอาใส่เข้าไป
เป็นน้องหรือ
ใส่หาเม็ดก็พอ
เป็นน้อง
โอ้มันเคยบีบหนา
ชื่อ
อัน
เด้อ
อะไรคะ
เผ็ด
ยังมาเว่าเด้อ น้อย
ปลาแดกไหม
พี่นุช
ปลาแดกพ่อใหญ่ไหม
พี่นุชพี่
ไม่เคยหวานเนาะ
บ่บักนาวบ่ล่ะบักนาวคือส้มเป็นบ่ต้องบ่คือสิวะฝากนะพี่นุชมะนาวมะนาวหั่นมาอีก น่าจะออกเปรี้ยวจักหน่อยเอามาเดี๋ยวข่อยนี่ข่อยเติมปลาร้าเข้าไปแล้ว
จะหาว่าครอบครัวของเขา
น้ำลายไหลแม่ค้าก็ได้
เอาพอแล้วอย่างเดียว
พอแล้ว โอ้ยบักนาวบ่มีน้ำ
โคกเดียวเองเหรอ
เอาเฮียตำยังหลายแท้คนอื่นเข้ามาค่อยๆตำไปเรื่อยๆมันตำให้ไม่ได้
นั่นแหละมีสองคนนี่แหละตอนนี้
ตามกินก้อน
มีสองคน
เออ
อ๋อ
เอาเอาอีกไหม
เอามา มันบ่มีน้ำน้อย
เอาที่บอกสมพูดว่า
เอานั่นหรอมา
เอาอีกปะ
มันบ่มีน้ำเบิ่งแล้วน้ำไหม
เอาเนี่ยโอ้ยบอกน่าอยู่โรงเรียนว่า
ส้มพอแล้ว
เออนั่นล่ะ
สันหลายว่าสันนะ
ฮะ
ต้องมะนาวที่โรงเรียนแล้ว
พ่อแม่
เนาะ
เนาะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ทอกำปั้น
เอาแล้ว เอาแล้ว
พี่น้องนี่
เดี๋ยวได้นะ
เขาเคารพกำลังใจ
เอาแล้วเหรอ
ขอยามันเค็ม
ข้าวเหนียวร้อนร้อนเราจับข้าวเหนียว
มันมีสองคน
เดี๋ยวซิมก่อน
มันก็มีเพิ่มคือรสเนาะ
อันที่ มีปัญหาว่าครอบครัวเรา
เอาสินะ
เอาแล้ว
โพสต์ลงมาทั้งๆที่ยังลูกกันแบบนี้นะ
อืมเอาเลยแหละ
เอาแล้วใช่ไหม
จับแม่
ไฟสว่าง
ไก่ทอดข้าวเหนียวไป
โอเคใส่ถ้วย
จบ
ป่านนี้คน
บ่มีผงชูรส
ลงไป
บ่มีครัว
เด้อ
ไอ้เหี้ยไอ้จอยไปมัน
ครัวบ่พอ เครื่องบ่พอ
เครื่องบ่พอตามธรรมชาติ
นะเขากินขนมกันแล้วเหรอ
พนักงานเสิร์ฟแสนสวย
เราขอตะเกียบนะ
อ้าว
สวยงามตามท้องเรื่อง
เราถนัดตะเกียบ
อ้าวอ้าวไปกิน
ข้าวเหนียวไก่ทอดบายจัดการคุณแบ่ง
อาหาร
นิสัย
คุณไปหาเอาจานใส่จานมัน
บรรยากาศ
มีงาน
อีกก็มันจะออกก็ได้นะ
จนถึง รู้สึก
บ่มีแรงเนาะ
ไม่ได้เจอลูกเจอหลานนะลูกสาว
เก้าเดือน
เจ้าของงาน
ดิฉันอีก six week อะก็ไม่ได้อะไรเลย
อยู่ดี
แม่นบ่ค่ะ
น่ากินมาก
จะไป
แต่ว่า
เลย
หา
ระหว่างเดือนเปิด
จะไปหา หาจุ๊บจุ๊บกันกับผู้บ้านได้ถามสถานีรถไฟเด้อ
ก็ไม่ปิดเทอมเพราะ contract มันให้ถึง
ไอ้ทำเล็กกูไป
ได้ยินบ่ได้ยินแต่ผู้อื่นแน่แล้ว
December แล้วมัน last day
อ่าพาลูกไปขอคุณพ่อก่อน
อ๋อคือตอนนี้ทุกคนเป็นคอน ไม่ได้ทุกคนบางคน permanent บางคน casual บางคน contract contract เรามีอยู่สองคน แต่มาที่มันให้ contract ที่ฉันลาออกไงเพราะเมื่อก่อนเป็น casual บางทีอะมีงานมาตลอดทั้งปีนะ
ไป ไปกินข้างนอก
นี่ยังเหรอ
มันก็ให้ฉัน
อ๋อ
week นึงอะแปดชั่วโมงกี่วันฉันไม่เอาฉันอยู่มา
เออเอิ้นเขาแน่
เป็นไผ
ก่อน
เอิ้นกันแน่กับน้อง
อยู่มาทำนี้บอก
ไอ้เคยไอ้เคย
อ๋อ
ว่า
ไอ้ไงไอ้เคยไงกับไอ้เคยน้อย
ไปหางานอื่นใช่ไหม ก็เราทำมาทั้งปีแล้วอะมันให้เราก่อนมันจะเอาเพื่อนเราก่อนเพราะเรามาก่อน
ลมกันเป็นวะ ลมกันเป็นวะ เป็น มันยังผล
เออไอ้เคย
เขาต้องประกอบ
ถ้าแมงอะไรทำไมตัวใหญ่ที่โปมเหรอ
แมงจุจุจิรีดเคยกินไหม
กินทุกแมงเราฝนชอบกินแมงมากเลย นี่กินแต่แมงสาบ ถ้าแมงสาบกินได้คงกินเนี่ย เออน่าไหลมากเลยไว้ ขัวแมงสลิง
พี่นะ
น่ากินมาก
ตัวกระติดติดแขน
แม่ครัวก็ท้อง
แม่เถาพวง
แม่แม่ครัวไอ้ไข่ก็ที่มีอีก
ใครกดจิรีดอีก
ไข่ก็
ไปเอาไปให้ผู้ชายอันนี้แล้ว
อ่ะเอาไป
ไอ้อ้อมมันสั่งมา
มา
ไปใส่ละ
มาพี่ เอามานั่งนี่
เอา
เอามาแม่
จับจานจับจาน
เจ้าของจาน
มาแม่
โอ้ ข้างในมามามา
น้องมิว
ของมักแต่ไอ้ที่เป็น
เอามาแม่มากินไหมพี่กัน
เดี๋ยวลองชิมดูค่ะพี่การ
อ๋อ
เอากับแก้ม
นี่
ยำนี่
ลูก
แล้วพรุ่งนี้ก็จะมาเอา Is your problem
ขาเดียวน่ะ
the police not problem
ลูกตั้งกูขาเดียว
อร่อยมาก
แซ่บบ่
อืม
จบก็ลง
แซ่บบ่
แซ่บหาแก้วมากินเบียร์กินไวน์แต่แม่เฮาไหม
กินแม่
อันนี้แก้ว
อันนี้ดูสิ คนสวย
ปลาหนึ่งน้ำเปล่าอ่ะ ดูดิ
เจ้ามาดาม
อ่าชนแก้ว
ออกแก้วด้วยใส่
ยกยกยก
แก้ว
สวยมากเลย